มีปลา ตัวใหญ่ไปนั่นนะ
โอ้โฮ โอ้โฮ อืม
ปลา
ไป
โอเค
ป๊าด ได้สองตัว
ก็แห่น้อยมันก็ยังพอมีอยู่
ไม่มีหรอก โอ้ย เต้นเข้าปาก
ปลาอยู่ในแห่น้อย
อื้อ
นี่คุณอ่ะ อืม
ป๊าด ฮอดโลบ่นี่
เจอ
เนาะ เอ๊ะ โอ้ เข้าตา
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาหว่านปลาจ้า อยู่แถวแถวบ้านเลย อันนี้เขาก็ย่างวนอยู่เนาะ วนว่าเพิ่นจะไพตอนใด ถ้าเขาไพแล้วเราสิหว่านเลยเนาะ ตอนนี้ก็จอบอยู่ จอบไปเรื่อยๆก่อนจ้า บรรยากาศมื้อนี้ฝนตก ฟ้าครึ้มฝนตกทั้งวัน แล้วตอนนี้เราก็จะเริ่มแล้ว ตั้งท่าแล้วจ้ะ เอาหมุนซ้ายหมุนขวา หันหน้าหันหลัง เอาพร้อมหรือยัง หว่านจวด ปิ้ว โอ้ย บ่แตก แหบ่แตกแบบนี้บ่ได้ปลาแท้แท้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ อะ มาเบิ่งบรรยากาศท่าระหว่างรอ รอหมากแหอยู่ เบิ่งว่าสิได้บ่ อันนั้นผู้ใดเดินอยู่หั้น เบิ่งชมบรรยากาศรอ อะ มาเบิ่งอีกด่างหนึ่งที่หว่านไว้แล้ว ลุ้นลุ้นได้บ่น้อนี่น้อ มุดอมปูดอมปูด อะ ลอยมาลอยมา เร็ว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 อะ ขึ้นมาเร็วเร็วอีปิงจะก่อดาก ฟ้าวเร็วเร็ว เอาห้าวห้าว หนึ่งสองสามป๊าด ได้ ได้โตหนึ่ง นี่เห็นบ่ อันได้บักพร้าวนำ ที นี่ปลาเราสำเร็จจ้า ได้มาหนึ่งโต สำเร็จสำเร็จ ก็จะได้ตัวน้อยมานำได้เห็นแบบแบบนี้เตะมันทิ่มเลยบักพร้าวนี่มันกินบ่ได้ เฮ้ย ตัวใหญ่อยู่เด้ เกือบโลเด้อ ตัวนี้อ้วน สมบูรณ์ อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่ นี่ปลาเล็กปลาน้อย เขาก็เอามาจ้า เอามาเฮ็ดหยัง นี่ ก่อนหน้านี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งตัว อ่ะ เก็บใส่ถุงคือเก่า ลงถุงปลา เอาตัวนี้สองตัวคุ้มแล้ว คุ้มแรงแล้วเรา คุ้มแรงแล้ว อ่ะ ปลดไวๆ เร็วๆ มันจะเด่นลงน้ำก่อน เอาเร็วๆนะมันดีบขี้ตมใส่ตาข่อย เอาหาสน สนอยู่ทางใด สนอยู่ทางใด เอาเร็วๆ น้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่ เอา มันจะโดดลงอีกแล้วจะซีโบซีเบอะไร หยิบปลดไวๆ โอ้ย บอกไวๆก็บอกไวๆน้ำเฮาเลย เอาหีบเอาออก ปล่อยมันดีดอยู่หั่นแหละ ขี้ตมเต็มปากข่อยแล้ว เว้าดูนี่ เออ นั่นล่ะ แยกออกมา เออ เอา ไป ใส่ถุง ปาบลงไป จบวานอีกจักเทื่อนึงดู เบิ่ง เอา ตั้งแหเร็วๆ ฟ้าวตั้ง ซีโบซีเบอยู่หั่นแหละ เออ หูอยู่ดอก เอา ขึ้นไวๆแหนั่น ขึ้นไวๆ อันประตูนั้นก็ยืนทำอีหยังอยู่บุ โอ้ย คนละรุ่นน้ำแหเจ้านี่ เอานั่งจอบ จอบอีกแล้ว บอนยัง ปานใดสิได้หว่าน อ้าว เจ้ามาลอยหว่านตอนใดอีกนี่ โอ้ย ข่อยละบ่ทัน ตั้งกล้องก็บ่ทัน จนหว่านแหละ เอ้า ดึงไปดึงมาก็ของบัดนี้ ลงตัวบัดนี้ อีปิงก็ย้านบัดนี้ แต่ก็ต้องลงเนาะ เพราะว่าแหของ ของละได้ปลาบ่เอา ลุ้นเบิ่งดู มุดลงไป ได้บ่ อ่ะลอย ลอย ลอย ลอยเป็นลูกหมาตกน้ำไปเลย เออ มา ดึงมันมา ลากมันมา ขึ้นมาไวๆ อีปิง อีปิง เร็วๆ อีปิง โอ้ย บอกวงวง มีดจัด บ่ได้จักโตจ้า โอเค มื้อนี้ข่อยก็เมื่อยแล้ว ขอลาไปเท่านี้เด้อ ได้ปลาแค่สองตัวหั่นล่ะจ้า